เมื่อกี้เกิดอาการกล้องดับและตอนนี้ก็มืดตึ๊ดตือ ทุกคนเห็นอะไรบนท้องฟ้าไหม
โอเคตอนนี้แจ้งแล้วนะคะ
อันนี้แกล้งเพราะเปิดไฟ
คือตอนนี้คือร้อนมากเลยนะคะทุกคน
ใช่แค่ฉันยืนดูฉันก็ร้อนแล้วนะ
ใช่
ออกไป
เดี๋ยวเรามาเข้าบ้านแล้วเรามาดูพี่เล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่าไหม มันคือตอนนี้เจ้าของช่อง กับบีบีคอนเสิร์ตนะคะ โอ้ ไม่มีดับค่ะ
<laughs> เข้าโกเรียบร้อย โกรถ
เดี๋ยวจะดอกบอลให้ดูนะคะ ตั้นมาดู เดี๋ยวตอนนี้จะดอก
เดาะบอลเอาเท้าเตะเตะอย่างเงี้ยนะ ทำไงเดาะบอล อะแบะ อะแบะมาก
มาเนี่ยมาดิ วิ่งเหยียบกันอยู่น่ะ
โอ้ย
พังหมด
โอเคทุกคนเราเข้าบ้านกัน
เอ้า เข้าร้านตู่ดีกว่า
เออนั่นแหละ
เออ
ลูกบอลมาเก็บเลยเนี่ย
เอา
เอาอะไร
ไปเข้าไปร้านตู่ พบกับอีแก่ที่น่ารัก
ร้านตรูนะคะ
และผัก อุ้ย เสียใจ เปิดประตูดังปัง มีนาจะปลุกตู่ทำไม ใครนั่งตรงกองคราชนะ แกชอบต้องอยู่ฝั่งคนรวยอีกแล้วอ่ะ แกอยู่ฝั่งคนรวยฉันอยู่ฝั่งคนจนอีกแล้ว ใครอ่ะ ใครมาฝั่งฉันนะ ทุกคน หยุดฉันจะให้ดูฉันเห็นแต่หน้ามีนา ฉันอยู่นี่ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนโอ้ยหัวมีนาบางนะม้ามีนา นี่จะอยู่ดี เดี๋ยวฉันต้องถ่ายคลิปและ
เย็นสบาย
กับมีนาผู้น่ารัก ที่ชอบงงเงตลอดเวลาล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้คือเนื้อร้อนมากเลยเปิดพัดลมเบอร์3อยากเปิดเบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8เบอร์9 เบอร์10
ฉันอยากได้เบอร์100อ่ะ
เหมือนกัน
หรือไม่ก็เป็นแอร์ไปเลยอ่ะ บ้านเสียดายบ้านนี้ไม่มีแอร์ มีนายจะบอก
มีแต่ว่าเปิดไม่ได้นะคะเสีย ใช่ไหม
เออ เราเล่นนะที่จริงบ้านเราเปิดแอร์แต่ตูไม่ให้เปิดแค่นั้นแหละ ทุกคน ให้ดูหน้าฉันหน่อย
ทุกคนอันนี้คือหน้าเจ้าของนะคะเดี๋ยวฉันหาให้
ไม่
ไม่มีตังค่า
ไม่มีตังค่ะ อ่ะวันนี้เราก็บ้ามาก บ้ามากจริงๆ
ปากอยู่ตรงคอ
ฮะ
ปากอยู่ตรงคอ
ปาก